สวัสดีค่ะ สวัสดีในกลางดึก สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลยจ้า แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของอสกหอยู่เสมอสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตที่จะมาเกาะกระแสข่าวมาตามติดข่าวในเรื่องของท่านอ้นที่ได้เข้าสู่ผ้าเหลืองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในข่าวเมื่อวานนี้ แต่กระแสข่าวของท่านอ้นในการบวชในครั้งนี้ ก็แน่นอนนะคะ ยังไม่จบลงง่ายๆจ้ะเพราะว่าในบรรดาเพจต่างๆ รวมทั้งทางคุณเอ็ดดี้อัษฎางค์โยมนาถคุณสุพนัทอภิญญาณก็ยังคงเกาะติดในเรื่องของความเคลื่อนไหวของคุณอ้นอีกเช่นเคย ดังนั้นในเมื่อมีความคืบหน้าต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ เราจึงอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังความคืบหน้ากันต่อจะได้ไม่ตกข่าวกันนะจ๊ะ อย่างในคลิปนี้นำเสนอไปแล้วเพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารรอบด้าน ก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวท่านอ้นด้วยจ้า เราไปเริ่มต้นกันที่ดรนิวคุณสุพนัทอภิญญาณ หลังจากที่เมื่อวานได้เขียนบทความว่ายิ่งบวชก็ยิ่งเปิดเผยถึงตัวตนวัชเรศรวิวัชรวงศ์แล้วก็ทำให้เป็นการจุดประกายเนาะว่า การเข้าไปบวชของคุณอ้นนั้นทำไมดูเหมือนไม่สบายใจซะมากกว่า เพราะว่าปกติแล้วเวลาที่เราเห็นงานบวชไม่ว่าจะเป็นนาคหรือพระอะไรก็แล้วแต่อันนี้ต้องยอมรับนะ ในฐานะที่เราว่าเป็นกลางเนาะเป็นสื่อในการนำเสนอข่าวแต่ว่าเวลาที่เราเห็นใครก็แล้วแต่เวลาที่มีการบวชเวลาที่มีการลงภาพของพระหรือว่านาคเราจะเห็นนะคะใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขหรือว่าการแสดงความคิดเห็นว่าโอ้โหหน้าตาผ่องใสมาก หน้าตาอิ่มเอิบมากพระดูสง่าดูผ่องมากเลย แต่ว่าภาพใบหน้าของคุณอ้นที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นดูเหมือนมีความเครียด ดูเหมือนมีเรื่องราวอะไรอยู่ภายในใจ ต้องบอกเลยนะคะว่าทุกภาพเลย เรายังไม่เคยเห็น ภาพไหนที่มีรอยยิ้มของคุณอ้นในการบวชครั้งนี้เลย ดังนั้นก็เลยทำให้สังคมก็วิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นนี้ด้วยเช่นกัน โอเคต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ความคิดเห็นของดรนิวคุณสุพนัทอภิญญาณเมื่อ 14 ชั่วโมงที่ผ่านมา เพราะสมุนใกล้ชิดหลายรายถูกจับในคดีร่วมกันพยายามคอละครัง และพบคลังแสงอาวุธจนกระทั่งเป็นข่าวใหญ่ในวันที่ 8 พฤษภาคม เช้าตรู่ของวันที่ 9 พฤษภาคม นายวัชเรศรจึงรีบแจ้นไปบวชที่อ้างว่าศึกษาพระธรรม และถวายราชกุศลนั้นโกหกทั้งนั้น โหนศาสนา โหนเจ้ามาปกป้องตัวเอง มิหนำซ้ำเป็นนักบวชแล้วก็ยังซื้อโฆษณา Facebook มาปั่นโกหกอีก ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ดร.นิวได้นำมาประกอบนะคะ ทางด้านขวามือเห็นไหมเอ่ย จะเขียนบอกว่า 3 เวอร์ชันโฆษณา เริ่มเผยแพร่ในวันที่ 9 พฤษภาคม เวลาใช้งานทั้งสิ้น 21 ชั่วโมง ก็จะเป็นของโพสต์ที่ท่านอ้นได้ลงเกี่ยวกับเรื่องของการบวชนั่นเอง ดร.นิวได้เขียนถามใต้โพสต์ว่าถ้าไม่ได้ทำผิดและไม่ได้เกี่ยวข้องจริง จะรีบแจ้นไปบวชทำไมภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงครับ ที่ผ่านมาสร้างความเสื่อมเสียให้กับสถาบันกษัตริย์ยังไม่พอ ยังจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับพระพุทธศาสนาต่ออีกกระนั้นหรือครับคุณนักบวช วัชเรศร วิวัชรวงศ์ มีคนแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือดมากเลยนะคะคนที่เป็นแฟนคลับแล้วก็เห็นด้วยกับข้อมูลที่ดร.นิวได้นำมาวาง บางคนได้แสดงความคิดเห็นเลยบอกว่าเมื่อก่อนผมก็ชอบแกนะ แต่พอผมได้รับข้อมูลมา เริ่มรู้สึกไม่ดีละ เริ่มรู้สึกแปลกๆ ดูเหมือนว่ามันมีนัยยะสำคัญหรือว่าเมื่อพิจารณาในข้อมูลแล้วมันก็ดูแปลกจริง บางคนก็บอกว่าใช่ครับ เมื่อก่อนผมก็สงสารนะ แต่ว่าพอข่าวที่ได้รับมามันเริ่มอดคิดไม่ได้แล้วแหละว่าตกลงแล้วเขาเข้ามาแบบไหน และเข้ามาเพื่ออะไร บางคนก็บอกว่าเริ่มรู้สึกไม่ดีตอนที่ได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อนอก ที่มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของราชวงศ์เรื่องของเสด็จพ่อ บอกว่ามาเกลียดปากตอนที่ไปให้สัมภาษณ์กับทางบลูมเบิร์กนี่แหละ อีกคนนึงมาแสดงความคิดเห็นว่าที่จริงมันก็คงเป็นธรรมเนียมแต่โบราณ ถ้าได้หนีเข้าไปพึ่งกาสาวพัสทางหลวงก็คงจะไม่ทำอะไร เพราะว่าเห็นแก่ผ้าเหลือง กลับไปดูประวัติศาสตร์ได้เลยเป็นแบบนี้มายาวนาน ซึ่งในเคสนี้ก็คงไม่ต่างกัน พระเทียนราชา พระเจ้าอุทุมพร เจ้าฟ้ากุ้ง รัชกาลที่ 4 ศึกษาประวัติศาสตร์จะเข้าใจเจ้านายในวังดีขึ้น จนถึงทุกวันนี้ยังมีคนบวช เพราะเป็นการประกาศว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางโลกอีกแล้ว เพื่อนๆจะตีความหมายของคนคนนี้ได้อย่างไร จะบอกว่าท่านอ้นกำลังจะละทางโลกไปเลย ก็คือเหมือนกับว่าจะไม่สึกเลยหรือเปล่า ถ้ามันมีเรื่องแบบนี้คาราคาซัง เป็นการประกาศเลยว่าเราไม่ยุ่งไม่เกี่ยวนะ เราเข้าสู่ ร่มกาสาวพักตร์แล้ว เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งกับเราอะไรแบบนี้ ในความคิดเห็นของคนที่เป็นแฟนเพจของคุณเอ็ดดี้ อัษฎางค์ ยมนาคก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าผ้าเหลืองเปลี่ยนนิสัยคนไม่ได้นะ ความอยากต้องแก้ที่ใจไม่ใช่ผ้าเหลือง อย่างบางคนก็บอกว่าวาสนาเขาเป็นได้เพียงแค่ไพร่จริงๆ บางคนบอกว่าทำไมทางสำนักพระราชวังไม่มี action ในเรื่องนี้เลยเหรอครับ ปล่อยให้ทำเรื่องแบบนี้ไม่ดีแน่ๆ คนนี้ก็เข้ามาตอกย้ำบอกว่า ก็เพราะว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถาบันไง เป็นเพียงแค่ประชาชนคนหนึ่งไม่ใช่สมาชิกในราชวงศ์ด้วย ซ้ำยังอาศัยใบบุญท่านหลอกหากินบนความศรัทธาของประชาชน ก็มีคนมาตอกย้ำด้วยบอกว่า ก็นี่แหละคือคำตอบว่าทำไมสถาบันถึงไม่ได้ยุ่งเกี่ยว ก็เพราะว่าไม่ได้ข้องเกี่ยวอะไรกันเลย แล้วใครที่ยังบอกว่าท่านเป็นหม่อมเจ้า ท่านเป็นเชื้อพระราชวงศ์ ท่านเป็นลูกอะไรแบบนี้ก็ขอให้ดูคำตอบณวันนี้ว่าพอมีข่าวแบบนี้ทำไมทางสำนักพระราชวังไม่ออกมาปกป้องหรือว่าอะไร นี่ก็เป็นความคิดเห็นของคนที่อยู่ในเพจของคุณนิว หรือว่าดร.นิว สุพนัส อภิญญาณ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นร่วมกัน นอกจากในเรื่องของโฆษณาจะมีในความคิดเห็นของดร.นิวแล้วยังไม่พอค่ะ เพราะว่าคุณเอ็ดดี้ อัษฎางค์ ยมนาคก็ได้งงเหมือนกัน ได้สอบถามในประเด็นนี้ด้วยเช่นกัน ได้มีการตั้งคำถามว่างานบวชหลวงพี่ทำไมต้องมีการอัดโฆษณาฉ่ำๆตั้ง 4 เวอร์ชั่น การบวชก็คือการละกิเลสไม่ใช่หรือ ทำไมต้องทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรือว่าหวังจะช่วยลบภาพอะไร ซึ่งในการประชาสัมพันธ์เนี่ยก็เป็นโพสต์ที่ท่านอ้นได้โพสต์เกี่ยวกับการบวช ทั้งคุณเอ็ดดี้แล้วก็คุณนิวก็ได้ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าทำไมต้องยิงโฆษณาในโพสต์นี้ ซึ่งจริงๆแล้วใน Facebook ของท่านอ้นเวลาที่เราเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่าเวลาที่เราเข้าไปคลิกอะไรก็แล้วแต่มันก็จะลิงก์ให้โทรศัพท์หรือว่าติดต่อไปที่ท่านอ้น ก็คือเหมือนเป็นเพจของการทำธุรกิจนั่นแหละ ส่วนในเรื่องของการทำโฆษณา การจ่ายค่าโฆษณาอะไรต่างๆ อันนี้เราไม่เข้าใจจริงๆ แล้วเขาก็ไปหาข้อมูลมาจนได้ทราบนะคะว่าในโพสต์ของคุณอ้นนั้นก็มีการลงเอาไว้ว่า ข้อมูลสรุป 4 เวอร์ชันโฆษณาเกี่ยวกับโฆษณาเหล่านี้ ผู้ลงโฆษณามักจะใช้รูปภาพหรือว่าวิดีโอ และข้อความเดียวกันเพื่อสร้างแคมเปญในการโฆษณาที่มีวันที่เริ่มต้น ตำแหน่ง หรือว่างบประมาณแตกต่างกันไป ส่วนนี้มีข้อมูลแบบรวมสำหรับโฆษณาทั้งหมด 4 รายการ ตัวกรองทั้งหมดที่คุณใช้กับผลการค้นหา จะนำมาใช้กับกลุ่มโฆษณานี้ด้วย พอเราเข้าไปดูในใต้โพสต์ของคุณเอ็ดดี้ก็มีคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นบอกมันแปลกนะ สงสัยเขาตั้งใจจะให้เป็นอีเวนต์หนึ่งที่จะต้องมีการประชาสัมพันธ์ด้วย ใครก็ได้ช่วยบอกให้เขาบวชตลอดชีวิตเลยนะคะ ไม่ต้องสึกออกมาแล้วค่ะ อย่าเลยค่ะ ศาสนาจะมัวหมองกลับไปในที่ที่มาและเลี้ยงชีพประพฤติตนด้วยความสุจริตเถอะ เพื่อศาสนาจะขัดเกลาเขาได้บ้างค่ะ คิดว่ายากค่ะ ขนาดใช้วิธีบวชมากลบความผิด จะบาปเอานะคะ มีคอมเมนต์ว่าสาธุกับการบวชของท่าน และบอกว่าสงสารที่พ่อไม่มาบวช คิดดูมาขนาดนี้เลยนะ คนมันจะกล้ากล่าวโทษในหลวง แต่กลับยกย่องเขาด้วย ถือว่าตลกร้ายมากเลย ทำกรรมหนักมากเลยนะ อันนี้ขำจริง ไปบวชยังไม่วายที่จะซื้อโฆษณาในการโปรโมตตัวเองด้วย เพื่อให้ตัวเองนั้นเป็นที่นิยม ช่างกล้านะ ทำอย่างน่าละอายที่สุด อันนี้งงมาก ทำไมจะต้องโปรโมตตัวเอง ภาพที่สร้างกับร่างที่เป็น อันนี้ผมสงสัยจริงๆนะครับ บวชแล้วทำไมจะต้องซื้อโฆษณา ซึ่งราคามันไม่ได้ถูกเลยนะ แล้วจะทำไปเพื่ออะไร เพื่อจุดประสงค์อันใด 7-8 ปีก่อน ถ้าจำไม่ผิดในเดือนตุลาคมเคยมีข่าวว่าบวชประมาณ 5-6 วัน คราวนี้จะอยู่ในผ้าเหลืองได้นานเกิน 7 วันหรือเปล่าเนี่ย ส่วนอีกโพสต์หนึ่งคุณเอ็ดดี้ได้โพสต์ว่าตำรวจจับโจรหัวหน้าซุ้มโจรหนีไปบวช มันก็แค่การขอนิรโทษกรรมทางเชิงวัฒนธรรม สิ่งที่เราควรจะทำก็คือสงบปากสงบคำ ตรรกะในการส่งเสริมโจรด้วยการโหนพระศาสนา มีแต่พวกโจรด้วยกันเท่านั้นแหละที่คิดแบบนั้น มือถือสาก ปากก็อมสากเพื่อความฟิน มีคนมาแสดงความคิดเห็นว่าอีตอนไปร่วมเฟรมกับโจรแหมพากันเงียบกริบ แต่พอออกบวชเท่านั้นแหละออกมาอวยกันใหญ่เลย เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมถึงมีแคปชั่นว่ามือถือสากปากก็อมสากไปด้วย สาเหตุมันเป็นเพราะแบบนี้นี่เอง อาจารย์เอ็ดดี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ แหมเข้าใจเปรียบ ซึ่งก็มีคนแชร์ข้อมูลนะคะว่าในเพจข่าวเพจหนึ่งก็แล้วกันขอไม่ระบุขอไม่ไปพาดพิง เขาก็นำเสนอข่าวของท่านอ้นเกี่ยวกับเรื่องของการบวชเนี่ยแหละ ก็น่าจะเป็นไปได้ว่าคนคนนี้เขาก็แซะหมายถึงว่าแหล่งข่าว แม้เวลาเรื่องดีๆ เวลาเอาดีเข้าตัวอะไรแบบเนี้ย ก็รีบช่วยกันโพสต์ รีบช่วยกันขยายความว่าท่านอ้นไปบวช แต่ว่าเวลามีการจับ มีการทลายคลังแสงจับคนสนิทของคุณอ้น แต่กลับไม่เสนอข่าวเลย คือเงียบกิ๊บเลย แต่ว่ามาเสนออีกข่าวหนึ่งเพื่อให้ได้เป็นผลบวก เขาก็เลยพยายามที่จะขยายความอันนี้ บอกว่าแหมทีเรื่องนี้อวยกันใหญ่เลยค่ะ คุณพวกนี้ แหมเขาจะรู้เรื่องว่ามือขวาคนสนิทของคุณอ้นถูกรวบไหมเนาะต้องรู้อยู่แล้วค่ะ รู้ทุกเรื่องแหละ คงไม่ข้ามเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรอกกระมัง แต่พวกเขาจงใจที่จะไม่พูดถึงในประเด็นที่พวกเขาเสียเปรียบ เพราะว่าหลงอวยคนผิดไปเยอะแล้วก็เลยต้องเลยตามเลย ดิฉันคาดเดาเอาไว้แบบนี้นะคะ มือถือสากปากอมครก ใจสกปรก มารศาสนา คิดชั่วช้าต่อชาติและบรรพกษัตริย์ ขอให้มีอันเป็นไปใน3 วัน 7 วันไม่ตุยดี เป็นเปรตะวัดสุทัศน์ขอส่วนบุญ ปากเท่ารูเข็ม ที่เอาปู่ย่าพ่อมาโหนทำลายชาติเพื่อหากิน แหม บวชฟอกตัวอย่างไวเลยนะ ไม่ขอเรียกว่าบวชได้ไหม รีบแจ้นไปเอาผ้าเหลืองมาห่มกายจะดีกว่าไหม บวชแบบนี้แล้วจะออกไปแสวงบุญต่างประเทศหรือเปล่านะ มีอีกคนนึงมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าอาจารย์คะ ความคิดเห็นทั้งหมด ข้อคิดเตือนสติเตือนใจอาจารย์โพสต์หมดแล้ว ตอนนี้ไม่ว่าจะดีจะชั่วเขาก็อยู่ในผ้าเหลือง เราเห็นแก่ผ้าเหลืองกรรมที่เขาทำยังไงมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาต้องรับกรรมอย่างแน่นอนจะช้าจะเร็ว ความจริงเปิดเผยหมดทุกอย่างแค่เห็นแก่ผ้าเหลืองที่คลุมหัวอยู่เท่านั้นเองค่ะ ในฐานะของพุทธศาสนิกชนไม่อยากให้เราถูกดึงลงต่ำ ในขณะที่เขามีธงชัยพระอรหันต์คุมตัวอยู่ มันก็แค่ชั่วระยะเวลาตรงนั้น มันลบล้างกรรมที่เขาทำไม่ได้ แต่ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน เราก็ให้เกียรติในพระพุทธศาสนาในผ้าเหลือง จากการกระทำส่วนตัวของเขา ก็รู้ก็ทราบกันหมดแล้วไม่อยากให้เป็นเวรเป็นกรรม ดึงเราลงต่ำไปด้วยเท่านั้นเองค่ะ มีคนนึงมาถามด้วยบอกว่าอยู่ในผ้าเหลืองถ้ามีการสาวไปถึงตัว ก็สามารถไปจับได้ใช่ไหมครับ มีคนมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเท่าที่ทราบได้นะ ยิ่งมีหมายจับหลักฐานชัดก็จบข่าว คงไม่จับนะ น่าจะเกรงเสื่อมเสียถึงราชวงศ์จักรี น่าจะหมายถึงข่าวเดียวกัน ผมนี่งงจริงๆเลย คนคอมเมนต์สถาบันพระมหากษัตริย์เสียเยอะมาก ไม่ได้มีฐานันดรศักดิ์อะไรแล้ว ทำไมคนยังไม่ตื่นกันอีกครับ ผมงงจริงๆ การเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ถือว่าเป็นการหลบภัยอย่างหนึ่งของประเทศไทย เคยดูในภาพยนตร์สุริโยไทย ถ้าจำไม่ผิดในหนังนั้นจะถูกใส่ร้าย ไม่ใช่เป็นการจงใจทำความผิดค่ะ คนละประเด็นกันเลยในเรื่องไม่ได้ผิดอะไรถูกใส่ความ ตั้งใจจะลอบเคาะระฆังก็เลยไปพึ่งในการบวชค่ะ แต่ถ้าผิดจริงก็สามารถจับสึกได้ กรรมส่วนกรรมบุญส่วนบุญ ไม่สามารถนำมาลบล้างกันได้หรอกค่ะ สงสัยคิดว่าถ้าห่มผ้าเหลืองแล้วก็คงจะปลอดภัยอะนะ ฮ่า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 ไม่แน่หรอกนะ หัวหน้าซุ้มโจรอาจจะโดนลากไปโกนหัวมากกว่านะ ดูได้จากแววตาและสีหน้า ตรงนี้ก็ถือว่าน่าสงสัยอยู่ไม่น้อยนะ เพราะว่าเวลาที่เราเห็นจาก Facebook เวลาที่มีใครประกาศจะบวชก็แล้วแต่เราจะเห็นทุกคนมีหน้าตาที่ผ่องใส มีการประกาศอโหสิกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วในงานก็จะมีรูปถ่ายออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนาคจะเป็นพระแล้วหรืออะไร เขาก็จะมีการแซวกันนะคะว่าโอ้โห นาคดูหน้าผ่องใสมาก เป็นพระแล้วก็ดูหน้าเลื่อมใส ดูแล้วมีความสุข แต่หลายๆคนได้เห็นจากภาพก็จะเห็นนะคะว่าในการบวชครั้งนี้ของคุณอ้นทำไมถึงไม่ได้เห็นรอยยิ้ม ทำไมดูมีใบหน้าที่เคร่งเครียดตลอดงานเลยนะคะ ทุกภาพเลยที่ลงเรายังไม่เห็นรอยยิ้มจากท่านอ้นเลย ตรงนี้ก็ถือว่าน่าประหลาดใจด้วยเช่นกัน ต่อจากนั้นเป็นแหล่งสุดท้ายนะคะที่เราจะได้นำมารายงาน เพราะว่าทางเพจ The Pizza เมตตาดีเขาก็เกาะไม่ปล่อยนะ แล้วในครั้งนี้เขาก็บอกว่าเกมอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง เพราะว่าโปรดิวเซอร์ได้มีการแก้บทให้แล้ว หลังจากที่มีข่าวว่าโดนจับคนที่ชื่อโป้งเนาะ ส่วนคนที่อยู่ในคลิปนั้นก็คือคนที่ชื่อจักรเนี่ยแหละ ที่ตอนนี้ทางกลุ่มของ The Pizza เมตตาดีเขาก็ได้ขุดขึ้นมา โดยเขาบอกว่าไอ้คนคนนี้มันชื่อจักร เห็นจากในรูปนะคะว่าคนที่ชื่อจักรที่ใส่สูทสีน้ำเงินเนี่ย เขาก็จะเดินตามคุณอ้น เป็นคนสนิทของคุณอ้นแต่กลับมาปรากฏอีกครั้งหนึ่งในรูปภาพทางด้านล่าง ในคลิปที่เป็นข่าวก็คือคนที่ชื่อโป้งอยู่ด้านหลังแล้วก็ไปจับคนคนนี้ที่ชื่อจักร ล้วนแล้วแต่เป็นคนสนิทของคุณอ้นทั้งสิ้น โดยที่ว่าในเพจเดอะเมตตาดีเขาก็ได้นำภาพอันนี้มาลง ทางด้านซ้ายมืออ้างว่าเป็นเพื่อนของท่านอ้น ได้ระบุว่าสำหรับคนของท่านที่ถูกจับนั้นเป็นความจริง เรื่องมีอยู่ว่าคนที่มารับใช้ท่านคนหนึ่ง ชอบแอบอ้างชื่อของท่านไปเรี่ยไรเงินทอง และชอบเอาของคนอื่นไปแล้วไม่คืน ท่านจึงให้ออกไป ระหว่างที่ท่านกลับต่างประเทศคนของท่านคนหนึ่ง จึงไปทวงของของตนเองคืน เมื่อไปถึงบ้านฝ่ายนั้นซึ่งเป็นอดีตทหาร ได้นำปอปลาขึ้นลำ พร้อมที่จะยอยักษ์ ฝ่ายที่ไปทวงคืนเคยเรียนวิชาจรยุทธ์และชอบสะสมปอปลาของเก่าเป็นทุนเดิม จึงใช้วิชาล็อกตัวฝ่ายนั้นให้วางอุปกรณ์นั้นลงซะ บังเอิญภรรยาฝ่ายนั้นได้ถ่ายคลิปเอาไว้ ประกอบกับมีคนยุให้แจ้งความดำเนินคดี เพื่อให้ความได้กระทบมาถึงพระท่านชายวัชเรศร ความจริงก็เลยเป็นดังนี้ อันที่จริงคนของท่านที่ถูกจับก็ตั้งใจจะมาบวชพร้อมกับท่าน ซึ่งได้เตรียมอัฐบริขารเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว การมาบวชของท่านชายวัชเรศรในครั้งนี้ จึงไม่ได้มาบวชแบบผ้าเหลืองร้อน เพราะว่าหนีคดีดังที่นักเรียนคีย์บอร์ด กล่าวหาท่านแต่ประการใด ส่วนปอปลาที่ถูกจับได้เป็นจำนวนมากที่เรียกกันว่าคลังแสงนั้น ก็เป็นเรื่องของคนที่ชอบสะสมของเก่า ไม่ได้เอาไปเคาะระฆังใคร ด้วยความที่ว่าเป็นปอปลาของเก่าจึงไม่มีทะเบียน ผมเองก็เป็นนักสะสม แต่ว่าไม่ได้สะสมปอปลา แต่ว่าเป็นการสะสมพระเครื่อง โอ้นี่ก็งงเหมือนกันนะ พระเครื่องจะเอามาเปรียบเทียบกับไอ้ปอปลานี้ได้ยังไง พระเครื่องมันไม่ได้เป็นของที่ผิดกฎหมายนะ แต่ว่าปอปลาเนี่ยมันเป็นของที่ต้องห้าม เป็นของที่ผิดกฎหมาย เป็นของดำอ่ะ เป็นของมืด เป็นของร้อน แล้วถ้าคุณมีในครอบครอง มันก็ต้องมีที่มาที่ไปถูกไหม มีการตีทะเบียน ถ้าไม่ได้มีการตีทะเบียนก็ถือว่าเป็นของร้อน ถือว่าเป็นของที่ค่อนข้างที่จะอันตราย แล้วเป็นถึงขนาดที่สามารถที่จะเอาไปต่อสู้กับรถถังได้ เพื่อนๆคิดว่ามันแปลกๆหรือเปล่า ที่มีเป็นคลังแสง แล้วเขาจะมาอ้างว่าเป็นการสะสมแค่นั้นเอง อันนี้ก็งงๆอยู่ว่าคนที่อธิบายเอาคำว่าพระเครื่องมาเปรียบเทียบกับปอปลา ที่เป็นระดับคลังแสงแล้วก็เป็นระดับสงครามเลยทีเดียว มันก็อาจจะดูแปลกๆ ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ ต่อมาธรรมะนำทางนะคะ ทางด้านขวามือ คนนี้ก็เป็นแฟนคลับของคุณอ้น แล้วก็ออกมาแก้ต่างให้กับทางท่านอ้นตลอดมา ก็มีการตอบโต้กับทางเมตตาดีเนี่ยแหละ โดยเมตตาดีบอกว่า อ้าว แล้วที่ให้บอดี้การ์ดเอาปอปลาไปจ่อไปขู่เขาเนี่ย ใครเป็นคนสั่ง ธรรมะนำทางบอกว่าไม่มีใครสั่งค่ะ เพราะว่านี่เป็นแผนการอันเลวร้ายที่สุดของพวกที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ เพราะพวกเขาหวังทำลายล้างดิสเครดิตท่านชายให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและเกียรติยศ เพื่อไม่ให้เป็นที่เคารพและศรัทธาจากประชาชนชาวไทยอีกต่อไป และต้องตรวจสอบสอบถาม คนที่เลือกบอดี้การ์ดมาอารักขาความปลอดภัยให้กับท่านชายนั้นคือใครกันแน่ เป็นคนที่หวังดีแต่ประสงค์ร้ายต่อท่านชายหรือเปล่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่านชายเลยนะคะ เพราะว่าท่านชายไม่ได้เป็นคนหาบอดี้การ์ดมาให้กับตัวเอง ตามที่ทางลุงหุ่นได้เป็นคนบอกและชี้แจงนั่นแหละค่ะ ส่วนไอ้ใต้โพสต์เดอะเมตตาดีก็บอกว่าสรุปสูทสีน้ำเงินนั้นเป็นมิจฉาชีพอย่างนั้นหรอ แล้วเป็นมิจฉาชีพแต่มาเดินตามคุณอ้นจะอธิบายว่าอย่างไร มีคนมาโต้เถียงจากในรูปภาพบอกว่าคนที่ใส่สูทสีน้ำเงิน คือคนที่ถูกระบุว่าชื่อจักร หากไปดูในคลิปล่าสุดก็คือคนที่ถูกเอาปอปลาจี้ และคนคนนี้ได้พูดว่าอยู่กับแม่ของพระองค์ มีคนบอกว่าแอบอ้างอีกแล้ว พระสหายใช้กับกษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูง ขนาดหม่อมเจ้าตัวจริงยังใช้กันแค่เพื่อน หรือว่าสหายก็แค่นั้นเอง ท่านชายห่านอะไร นายชัดๆ งงกระดากปากเรียกกันเข้าไปได้อย่างไร เดี๋ยวนะ สะสมปอปลาเก่านั่นมันคือจุดๆๆสงครามเลยนะเว้ยเฮ้ย มันครอบครองไม่ได้นะ ทุกกรณี อันนี้เราก็เพิ่งจะแสดงความคิดเห็นไปนะคะว่ามันไม่น่าจะนำมาเปรียบเทียบระหว่างการสะสมพระเครื่อง เพราะว่ามันเป็นของร้อน มันเป็นของที่เขาใช้กันในสงครามอะไปต่อสู้กับรถถังเนี่ย คือคุณต้องใหญ่ระดับไหนที่คุณจะสามารถครอบครองไอ้ของประเภทนี้ได้ แล้วคุณจะมาอ้างว่าเป็นการสะสม อย่ามาทลายคลังแสงของผมอะไรแบบนี้มันก็จะดูแปลกๆนะ บางคนบอกว่าเขาอาจจะเพิ่งกลับจากสงครามเวียดนามหรือเปล่า ในระหว่างปีพ.ศ. 2509 จนกระทั่งถึงปัจจุบันเป็นปีที่เดินหลงทาง หาทางกลับไทยไม่ถูก เลยมีอาวุธประเภทนี้ ราชการสงครามเก็บเอาไว้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนึกภาพไม่ออกนะ มี่จะขอจำลองสถานการณ์ วันดีคืนดีเพื่อนบ้านของเพื่อนๆเนี่ยบ้านติดกัน อยู่ๆก็โดนทลายคลังแสงแบบเนี้ย แล้วเขาอ้างว่าไอ้การที่เขามีไอ้คลังแสงอันเนี้ยไว้เพื่อที่จะสะสมเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าฟังขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนๆจะคิดว่ามันน่ากลัวไหม ถ้ามีในระดับที่แบบก่อแบบสงครามได้ แล้วก็สามารถต่อสู้รถถังอะไรได้เนี่ย เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นการสะสมเพียงแค่ความชื่นชอบแค่นั้นหรือเปล่า ด้วยความสัตย์จริงนะ มันฟังแล้วมันฟังไม่ขึ้นอ่ะ มันฟังแล้วมันดูแปลกๆ เอาเป็นว่านี่ก็คือความคืบหน้าก็แล้วกันนะคะ ที่ทางฝ่ายของเดอะพิซซ่าเมตตาดีเขาก็ได้ขุดข้อมูลอันนี้ขึ้นมา ส่วนใครจะน่าเชื่อถือมากกว่ากันก็คงต้องดูที่หลักฐาน ซึ่งตอนนี้ก็เอาเป็นว่าทั้งคนที่ชื่อโป้ง ทั้งคนที่ชื่อจักรก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนสนิทที่เคยทำงานให้กับท่านอ้นทั้งสิ้น ดังนั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อก็คงจะต้องมาตามติด เราก็เป็นเพียงแค่สื่อนะ ในการนำข่าวสารทั้งหมดที่มีความคืบหน้ามาเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับฟัง ดังนั้นเพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารรอบด้านแล้วก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นว่าคุณคิดเห็นต่อข่าวนี้อย่างไร แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวของท่านอ้นด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ